สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พักตอนเช้า เดี๋ยวเสียบ ลืม เสียบสายก่อนนะ เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง แป๊บนึง โอเค <laughs> ลืมมาจำ เคยอัดแล้วก็พูด นานมาก พูดเสร็จแล้วก็ มาเปิดฟัง ก่อน ปรากฏว่า ไม่มีเสียง เสียบไมค์แต่ไม่มีเสียง ก็เลยต้องได้อัดอีก วันนี้รู้สึกเปลี่ยนชุดให้หุ่นก็สี อ่า สีเลือดหมู ค่ะ เป็น ปักบัวสวรรค์กับหงหงฟ้าเนาะอืม ตัวนี้สวย <laughs> ตัวนี้สวยค่ะ วันนี้แดง แดงคนละแดงนะ อัน อันนี้แดง แดงช้ำๆ อันนี้ผ้าถุงผืนนี้แดงช้ำๆนะคะ อ่ะ ของคุณสุก็คือ แดงเขียว เลยใส่เสื้อเขียว แดง แดงแล้วก็เขียวไปตองอ่อน แล้วก็มีเหลืองแซม มีหลายสี <laughs> ผืนนี้มีหลายสี <laughs> ผืนนี้หลากหลาย ใส่เสื้อหลาย ได้ ได้หลายสี วันนี้จะเอาผลงานมา มาให้เพื่อนชม เลยอัดนะคะ ตัวหอมนวล หอมนวลตัวนี้อกสามห้าสามหกเนาะ ก็ไซส์คุณสุแหละ ลูกค้าบอกไซส์คุณสุใส่ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเขาบอกไซส์คุณสุคุณสุก็ถักไซส์คุณสุเนาะ อืม เขาบอกเอาไซส์คุณสุ <laughs> คุณสุก็ถักไซส์คุณสุเลยเนาะ แล้วใส่ได้ไม่ได้ ค่อยก็แล้วแต่เนาะ เพราะเราทำ ตามคำสั่งเนาะ อืม แขนคุณสุทำ แขนคุณสุทำสิบเจ็ด สิบเจ็ดค่ะ แขน แขนมันจะออกกระดิ่งนิดๆนะคะ ย้อยนิดหน่อยแต่มาย้อยแค่ตรงปลายนะคะ ก็คือตอบมาก่อนแล้วก็มาย้อยแค่ตรงปลายเนาะ อืม อ่า ตัวเสื้อนี่ยาวยี่สิบ สุดเหลือไว้แขนหนึ่ง <laughs> ให้เพื่อนดูจะถักเช้านี้แหละ คอเสร็จแล้ว คอเสร็จแล้วนะคะ คอเสร็จแล้ว แขนคุณสุก็จะมาบานแค่ ก็คือเพิ่มห้าขาเนาะ เวลาเราบานเราก็เพิ่มห้าขา ปกติก็คือเราถักสามไงคะ สามตัวนี้เรามาเพิ่มแค่ดอกสุดท้าย แค่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย นะคะ รอบสี่ดอก สี่ดอกก็บานละเนาะ อืม เดี๋ยวจะใส่หุ่นให้เพื่อนดูเนาะ มีเพื่อนในกลุ่ม คอมเมนต์มาบอกว่า คุณสุ ทำเหมือนแต่งชุดให้ตุ๊กตา <laughs> มันเป็นความสุขนะ ความสุข ความสุขที่หาได้จากตัวเราเนาะ เพราะว่าเราอายุมากแล้วเราไปหาที่อื่นก็ไม่ได้ <laughs> ไปหาที่อื่นก็เหนื่อยเนาะ <laughs> พอออกไปที่อื่น พอออกไปที่อื่นไปกลับก็เหนื่อยละพอเราเป็นผู้สูงวัยเนาะก็จะเหนื่อยก็ต้องมาพักฟื้นอีกวันหนึ่งก็ไม่คุ้มนะ เอาเอาความสุข แถวบ้านนี่แหละ <laughs> ตื่นมาให้วันนี้คุณสุไปใส่บาตรก็มีพระวันนี้ใส่พอดีเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานเตรียมสี่มาห้าใช่ไหมคุณสุก็เพราะคุณสุใส่ นมสอง สองถุงสองสองอันนี่แล้วยาคูกับดีไลท์คุณสุก็เลยแบ่งแบ่งนมออกมาให้เนน <laughs> วันนี้มาห้าคุณสุเตรียมห้าพอดีเปีย ก็ตั้งแต่ใส่มาก็มีวันนี้แหละพอดี <laughs> ปกติก็ไม่ค่อยพอดี ส่วนมากจะขาดนะ <laughs> พระจะมาเกิน แต่เรารู้แล้วเมื่อวานว่า ว่าพระจะมาห้าเราก็เลยเตรียมไปห้าแต่ถ้า พระมาหกก็แล้วแต่พระเนาะ <laughs> แล้วแต่พระ <laughs> เพราะเราเตรียมแล้วเนาะนี่ค่ะ คือถ้าสวยไม่สวยคือเข้าไปมันจะรู้เลยเนาะมันจะรู้เลยว่าสวยเนาะ ชมเองแหละ เพื่อนๆไม่ชมก็ชมเองเนาะ เห็นไหมคะ อ่ะให้เพื่อนดูข้างหลัง ข้างหลังหดนะคะเขาจะไม่ลอยนะคะเขาจะไม่ลอย ถ้ามันลอยเวลาใส่ไม่สวยนะคะคือ คือต้องให้เขาตอบลงไปแล้วแนบกับหลังเราก็จะสวยคอได้ไม่ได้เราดูว่าเขาแนบอ่าตรงด้านนี้หรือเปล่าเรียกอะไรนะหนอกหนอก <laughs> เรียกหนอกเลยนะว่าว่าแนบไหมถ้าแนบไปว่าได้นะคะ ถ้าถ้ายังไม่แนบหรือว่า หย่อนยานหรืออะไรก็ช่างแปลว่าไม่ใช่ละนะทักใหม่ <laughs> หรือทักใหม่ไปเลยเนาะ ถ้าถามคุณสุส่วนมากคุณสุก็บอกว่าเหลือนะถ้าคนไหนถามคุณสุคุณสุก็บอกว่าเหลือคนเรา ถ้าข้อข้อมันแนบเดี๋ยวคุณสุเอาไปให้ดูนะ คอนี่ก็คือให้มันแนบนะคะให้มันแนบ พอแนบแล้วใส่เข้ามาก็จะสวย นะคะใส่เข้ามาก็จะสวย โอเคแขนก็จะเป็นคุณสุจะเพิ่มกีบตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ยเพิ่ม เพิ่มแค่ปลายก็ได้ค่ะ เพราะคุณสุต้องการให้มันเหมือนออกกระดิ่งนิดๆอ่ะกระดิ่งไม่มากนะ อืมเพราะว่าเราเพราะว่าเพราะว่าเราเพิ่มตรง ตรงชายเหมือนกันเห็นไหมคะห้าขา จุดอื่นก็สามขานะแต่ชายนี่เพิ่มแค่ตรงข้างสองข้างนะคะ ข้างสองข้างข้างสองข้าง เราเอา marker ไว้เวลาใกล้ดอกดอกสุด ใกล้จะดอกสุดท้ายเราก็เอา marker ใส่ เอา marker ใส่ไว้ ใส่ไว้ตรงนี้ เวลาถักเราก็เพิ่มห้าขาใส่ตรง ให้มันตรงกับจักรแร้เนี่ยค่ะ แล้วมันจะยาวพอดีแต่ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่เพิ่มตรงนี้เพราะว่าถ้าเราเพิ่มคือมันจะยาวแต่ถ้าแต่ถ้าเราไม่เพิ่มมันจะเขินขึ้นมา มันจะเขินตรงด้านข้างคือมันจะไม่ยาว มันจะไม่ยาวเท่ากับด้านหน้าปกติเพื่อนถักเสื้อคือด้านหน้าจะยาวกว่าด้านนี้ด้านนี้ก็จะเขินขึ้นเพราะว่าด้านนี้ ด้านนี้เรามา ทำรักแร้พอทำรักแร้ปุ๊บ คือเขาจะล้างขึ้นมาหน่อยหนึ่งพอล้าง เราจึงจำเป็นต้องเพิ่มตรงนี้แต่ถ้า ถ้าเสื้อบางลายที่ไม่เพิ่มตรงนี้ถ้าไม่เพิ่มตรงนี้คุณสุก็จะทำ ทำโซ่ที่ยาวฝ่า ยาวฝ่าด้านหน้า คุณสุก็จะมาร์กไว้แล้วคุณสุก็ทำขายาวๆ ทำขาให้เขายาวๆนะคะ อันนี้ก็น่าจะ เสร็จประมาณสัก สิบโมงแต่ถ้าโม ถ้าโมมากก็ไม่เสร็จ พอดีรถขยะมา รถขยะมาก็เงียบหน่อย ให้เขาไปก่อนเพราะเขาเสียงดังกว่า <laughs> เขามองว่าเอ๊ะพูดกับใครเนาะ คงสงสัยว่าพูดกับใคร ใส่สร้อยเขาน่ะเห็นไหมคะสวยไหม สวยแล้ว ตัวนี้ยาวยี่สิบ ลูกค้าเขากำหนดยี่สิบถ้ายี่สิบคุณสุต้องเอาเสื้อซับเนี่ย ไปตัดเป็นสิบแปดนะคะตัดสิบแปดแล้วค่อยมาสอยให้ลูกค้าเพราะว่าเสื้อซับคุณสุตัดมาเป็นอ่า ยี่สิบค่ะเดี๋ยวนะคะเพราะว่าปกติเราจะถักเสื้อยี่สิบสองนะยี่สิบสองยี่สิบสาม ซับคุณสุก็จะเป็นยี่สิบ พอยี่สิบถ้าลูกค้าสั่งยี่สิบก็จะเท่ากันเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นไซส์สี่สิบสอง คุณสุต้องเอาไซส์เล็กลง เห็นไหมคะใส่เข้าไปก็จะสวยเนาะ เห็นไหมใส่เข้าไปก็นวลนวลขึ้นมา เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสุไป เอาซับอ่าไซส์เล็กก่อนนะแป๊บหนึ่ง อันนี้ลมเย็นเย็น <laughs> ลมเย็นสบายสบาย อันนี้คือไซส์ ไซส์ <coughs> สาม สามห้าถึงสามแปดใส่ได้นะ สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดใส่ได้เพราะว่า เขายืดนะ เขายืด ลองดู ไม่ลองไม่รู้ลองดูเนาะ <coughs> ลองให้เพื่อนดูแล้วค่อย รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม ใส่คุณสุมีสะโพกมันเลยขึ้นมา <laughs> พอมี พอมีสะโพกเวลาใส่เสื้อก็จะ ขึ้นมา มีก้นอ่ะเขาเรียกว่ามีก้นนะกลัวไม่สุภาพก็เรียกสะโพกไป นี่ค่ะ เอาคุณสุตัดเสื้อซับมาก็คือยาวยี่สิบ เพราะเป็นมาตรฐานเลยยี่สิบเพราะว่าส่วนมากคนจะถักเสื้อประมาณยี่ ยี่สิบสองยี่สิบสามประมาณเนี้ยก็เลยยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยส่วนมากยี่สิบนี่ต้องต้องสั่งต่างหากเพราะว่าถ้าคนชอบสั้นก็ต้องสั่งต่างหากยี่สิบสิบเก้าสิบแปดก็จะนานๆมาที คุณสุก็ใส่ตัวคุณสุใส่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองบางทีก็ใส่ยี่สิบสอง อันนี้มีลมก็เลยอัด อัดให้เพื่อนดู ดูมืดๆหน่อยไหมเพราะว่า คึมๆอ่ะ เห็นไหมคุณสุต้องตัด เพราะว่าตัวจริงเขายาวเห็นไหมพอดีกันเพราะว่ายี่สิบกับยี่สิบเจอกันเห็นไหม ยี่สิบกับยี่สิบเจอกันก็จะพอดีแต่นี้คุณสุก็จะ เอาขึ้น ตัดออกสอง สองนิ้ว ก็จะเป็นสิบแปด ก็คือเราเวลาเราใส่เสื้อถักก็ให้มันเห็นชาย ชายช่องช่องไฟเขา มันจะได้ balance กับแขน balance กับคอเพราะว่าคอนี่ก็จะเห็นช่องไฟหน่อยเพราะว่าคุณสุดก็จะทำคอลงมาลึกหน่อย เพื่อให้มันมัน แต่ถ้าถ้าลึกกว่านี้ก็เห็นเห็นหน้าอกเนาะ <laughs> มาเนี้ยนะ เดี๋ยวให้ดูคอเวลาใส่ซับเห็นไหมคะ จะเห็นช่องไฟ เห็นไหมเห็นช่องไฟจะเห็นช่องไฟ เนาะ วันนี้ดอกคูณบาน บานเต็มต้นเลย มองไม่เห็นหลังคา บานสวยมาก บานเต็มต้นเดี๋ยวคุณสุก็ทักเพื่อนด้วยดอกคูณหน้าบ้านนี่แหละถ่ายไว้ละ <laughs> ไม่ต้องไปหาดอกไม้ยากนะ <laughs> เดี๋ยวเสื้อตัวนี้เอาไว้เก็บใส่เสื้อตัวใหญ่เนาะ พาดไว้ก่อน เพื่อนคงถามว่า แล้วคุณสุตัวม่วงล่ะถึงไหนเนาะ ให้ดูตัวม่วง ขอนั่งนะคะ ตัวม่วงเนี่ย ตัวม่วงก็ จบชายกับคอเนาะ คอนี่ยังไม่รีดเดี๋ยวรีดอีกหน่อยก็น่าจะโอละ คอ คอทำง่ายๆเดินโซ่เสร็จแล้วทำ เสาหก ชายก็จบในตัวมัน จบในตัวมันก็คือ แต่เพิ่มจีบนะคะ เพิ่มเป็นห้าจีบปกติมัน ช่อดอกไม้มันก็จะ สี่จีบ ใช่ไหมฮะ สี่จีบคุณสุก็มาเพิ่มเป็น ห้าจีบหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าก็เพิ่มห้าจีบเนาะแล้วก็เบรกเบรกไปโซ่โซ่สี่ ล็อกเขานะคะ ก็ กำลังถักแขน แขน แขนก็ลูกค้าบอกว่าเอาย้วยหน่อยก็จะถักลงมาก่อนแล้วก็ คิดว่าก็จะย้วยเขาเพิ่มทั้งโซ่เพิ่มทั้งดอกนะถ้าเขาเอาย้วยก็ต้องเพิ่มทั้งโซ่ทั้งดอกประมาณนี้นะ อืม ก็ไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะลายนี้ก็ ทำยากเอาใจยากระดับหนึ่งแต่ก็โอเคนะ แต่ลูกค้าเขา ลูกค้าเขาอก สามเก้าสี่สิบนะ เป็นลูกค้าใหม่เขาบอกว่า เขาขอสั่งตัวหนึ่งก่อนเดี๋ยวก็ถ้า ถ้าสวยเขาถึงจะสั่งอีกสองตัวแต่เขาสั่งสี่ไว้ละลายแต่เขาต้องลองลองตัวนี้ก่อนนะคะแต่รู้สึกว่าน่าจะใส่ดีเนาะเพราะว่าเพราะว่าถักหน้าต่ำหลังสูงตั้งสองดอกซึ่งซึ่งมันจะลึกอะ่ะ พอลึกก็จะใส่สบายนะ อืมตัวนี้ก็สุดทดดอกเดียวมาใส่ไม่ค่อยสบาย อืม แต่ตัวนี้ทำสองดอกแล้วก็ ตัวหอมนวลตัวนี้ก็ทดสองดอกเพราะทดสองดอกเขาก็จะลึกค่ะ คอเขาจะลึกแล้วก็จะใส่สบายหน่อยนะ เดี๋ยวคุณสุก็จะถักให้เสร็จก่อนถักแขนให้เสร็จแล้วก็จะ ถ่าย ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ ถ่ายให้เพื่อนๆดู ใส่สร้อยให้เขาสวยขึ้นมา ภาพวันนี้จะมืดๆหน่อยอ่ะเพราะฟ้ามืดเหมือนฝนจะมา เพราะพายุจะเข้าแต่ก็เข้าที่อื่นแต่ไม่ค่อยเข้ากาฬสินธุ์นะ กาฬสินธุ์เขาบอกว่า ฝนไม่ค่อยตกคุณสุได้วันนี้ได้สมัง หอมนะผ่านต้นมันเวลาใส่บาตรมาผ่านหอมก็เด็ด แอบเด็ด แอบเด็ดของชาวบ้านเขาเนาะ แอบเด็ดของเพื่อนบ้าน ก็ มีเพื่อน คุณสุมีลูกค้าคนหนึ่งสั่ง สั่งลายใบเฟิร์นสีเหลือง จำไม่ได้ ถ้าถ้าได้ดูวิดีโอคุณสุก็ทักมาหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณสุจำไม่ได้ว่า ใครสั่งนะคะ เพราะว่า ลืมลืมจดลง ลูกชายเขาบอกว่าคุยกลางคืนเช้าลืม <laughs> เพราะว่าแม่นะแล้วก็หัวเราะแต่ก็ก็ คืออันไหนที่เป็นเรื่องจริงเราก็ไม่ว่าเขาเนาะเขาพูดถูกไง คุยใครคุยกับคุณสุตอนเช้าคุณสุรับปากตอนเช้าคุณสุลืม ลูกชายว่าคุณแม่ก็จดสิจดคือกลางคืนแล้วอะสามสี่ทุ่มแล้วก็ไม่ได้จดแล้วนะพอถักเสื้อแล้วก็จะเตรียมนอนแล้วก็ไม่จดแล้วแต่ก็รับปากว่าค่ะจัดการให้นะคะแต่ไม่จัดการแล้ว <laughs> แต่ขายเฉย แต่ว่าลืมแล้วก็หาแต่เนี้ยมีลูกค้าอยู่สองคน ที่คุณสุดลืม คนหนึ่งก็คือลายใบเฟิร์นอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นลายนี้นะคะสีไข่ สีศูนย์สองสีไข่ไก่ ลองลองลองทักมานะคะถ้าถ้าได้ดูวิดีโอคุณสุเพราะว่าคุณสุจำไม่ได้จริงๆคือจำไม่ได้ <laughs> ไม่รู้จะพูดไงก็ก็สรุปว่าจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้เพราะคุณสุไม่ได้โน้ตแต่ลูกค้าคนอื่นจำได้นะคะแต่ถ้าแต่ถ้าคิดว่ากลัวคุณสุลืมก็ทักมาเนาะเพราะว่าคุณสุลืมนะพอลืมแล้วคิวมันก็จะรัดกันไปเนาะมันก็จะหายหายคิวของตัวเองก็จะเป็นคิวคนอื่นที่ได้เร็ว <laughs> แทนที่จะได้คิวตัวเองคิวก็จะได้คนอื่นได้เร็วนะเพราะว่าคุณสุก็ถักไม่นานนะสามวัน สามวันสี่วันอะไรถ้าห้าวันก็สองตัวอะไร <laughs> ตัวนี้ก็น่าจะส่งถ้าไม่ทันวันนี้ก็พรุ่งนี้เพราะว่าฝนตกแล้วแล้วก็อากาศก็มืดแล้วก็ซักตากไม่ได้ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ทั้งสองตัวเลยก็เพราะวันนี้ก็ วันนี้เป็นวัน เป็นวันอาทิตย์เนาะ วันนี้วันอาทิตย์เอาใส่ผ้าถุงแดงก็ จำวันไม่ได้นะวันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ก็ เลยฝนตกด้วยอะไรด้วยก็พอดีพักอยู่บ้านเป็นวันอยู่บ้านพอดี คงจะได้ถักเต็มวันนะ ตอนแรกว่าจะพาหลานไปว่ายน้ำคงไม่ไปละฝนตกละ <laughs> แล้วว่ายน้ำสุก็เอาไปถักด้วยนะไปนั่งขอบสระแล้วก็ ว่ายน้ำตรงโรงแรมริมป่าห้าสิบบาทพาหลานไปว่ายแล้วก็เราก็นั่งถักไปก็เปลี่ยนบรรยากาศนะแต่วันนี้ฝนตกหลานคงไม่ได้ว่ายละ <laughs> วันนี้มีแสงส่องหน้าขาววอกเลยแสงส่อง แสงส่องมาลอดนะหน้าขอวอกเลยนะ อากาศเย็นฝนตกแล้วนะเพื่อนอ่าฝนตกแล้วค่ะ <laughs> ชื่นใจเนาะตรงนี้ก็ชื่นใจโอเคเดี๋ยวไงเสร็จแล้วจะลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะอาจจะใส่ให้ดูนะคะเดี๋ยวไงก็ จะอัดวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ